ซึ่งไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันไหมแต่ถ้าถามว่ามีประเด็นกับใครก็คนนี้นี่แหละครับ
ที่นี่เท็กซัสใช่ไหม
ไม่ใช่สงขลา
ไอคนยิงก็มีปืนไอคนยิงโต้ก็มีปืน
เออ
โอ้โหนึกว่าเท็กซัสสหรัฐอเมริกา
ถ้าเขาไม่ยิงสวนเพื่อป้องกันตัวเองมันไม่หยุดยิงนะ
จริง
เออแต่พอยิงสวนไปมันถึงวิ่งหนีไง
ยิงโดนไข่เลยวะเดือดมากจริง
เป้าเลย
ฮะพักครู่เดียวช่วงหน้าเดี๋ยวจะเลี้ยวไปที่จังหวัดลพบุรีฮะมีคุณยายที่บ้านหมี่บ้านหมี่คือลพบุรีพาหลานสาวที่เป็นดาวไม่ใช่ดาวโรงเรียนนะดาวซินโดรมมาร้องพี่การจอมพลังเพราะอยู่ดีๆมีเพื่อนบ้านเลวร้ายมากพาหลานไปข่มขืนที่โรงเรียนร้าง
ก็จะยินยอมไม่ยินยอมนะแต่น้องเขาไม่รู้เลยในสิ่งที่น้องเขาทำมันคืออะไรมันจะมาอ้างอย่างเงี้ยผมว่ามันอ้างไม่ได้นะนะ
อุปสรรคที่ยากมีไว้เพื่อท้าทายความแกร่ง ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete
Drive your ambition Mitsubishi Motors
ชีวิตวัยรุ่นต้องโรลเลอร์โคสเตอร์ รสชีสแน่นๆใช้ชีวิตโรลเลอร์โคสเตอร์
ยาหม่องตราถ้วยทองใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
น้ำปลาร้าแม่เหรียญ
ต้มตำยำผัด
แม่เหรียญสิคะ
ย่างจิ้มจุ่มพระ
แม่เหรียญสิคะ
น้ำปลาร้าแม่เหรียญติดเหรียญแซ่บนัวให้ทุกจาน
มีโอเมก้าด้วยนะ
อร่อยติดเหรียญ
แม่เหรียญสิคะ
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ไม่เคยใช้ยาสีฟันสมุนไพรค่ะคิดว่ามันคงแปลกๆไม่เหมาะกับเราแต่ว่าพอได้ลองใช้เทพไทยเนี่ยอุ้ยใช้ง่ายรสดีไม่เฝื่อนปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนานไม่แพงค่ะ
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้าสูตรใหม่มี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้าสามหกเก้าผสมได้อาหาร พี ดี เอ็กซ์
ไอ้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้าสามหกเก้า
ไออาปาเช่
ยูสิจะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ
ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
ยังจำได้ด้วยเหรอ ว่าเรากินมาม่าแบบไหน
จำได้ทุกอย่างแหละ
อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
ทำไมผมในโฆษณาถึงเงาสวย ผมด้านก็เพิ่มแสง ให้ผมเงาสวยไม่ต้อง retouch ใหม่ Dove ไฮยาลูรอนและเคราติน ผสานส่วนผสมที่ดีที่สุดจาก Dove boost ความชุ่มชื้นล้ำลึกถึงภายในนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง ให้ผมเงาฉ่ำจรดปลาย ใหม่ Dove Hya Keratin Shine
ชิลลี่ทวินฟินเป็นคู่แจกโชคจัดหนักลุ้นรถไฟฟ้าและรางวัลอื่นๆ เพียงสแกนหรือส่งซองถึง ยี่สิบสอง เมษายนนี้
ลด
เต็มสิบไม่หัก
ยางบริดจสโตนและไฟสโตนลด สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ที่
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิท
ยางเสียหายคอกพิทเปลี่ยนให้ฟรี ดูแลนาน หนึ่ง ปี ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ที่
คุ้มครบไวอุ่นได้ที่คอกพิท
วาเลนไทน์นี้คู่รักคู่วิวาห์รับโปรดีๆที่งานแต่ง ในงาน Valentine Wedding Expo เติมรักของคุณให้หวานหวานๆในงบประมาณที่เบาๆ สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ที่ Impact
สนับสนุนโดยสาหร่ายเคลือบทอดกรอบสไตล์เกาหลี ว้าวบูก้าชิปทะลุกรอบความอร่อย สายไฟฟ้าฟูลเลอร์ มาม่าโจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้งและรสมาม่าหมูสับแม่เดียวกันอร่อยเหมือนกันเป๊ะ สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ผิวดูสว่างใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัดยอดขายอันดับหนึ่ง เก้าปีซ้อน
เจ็ดโมงสี่สิบหกนาทีกลับมาช่วงนี้ไปดูที่ลพบุรีกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าคุณกันจอมพลังเนี่ยไปให้การช่วยเหลือครอบครัวหนึ่งเป็นคุณยายที่ออกมาร้องเรียนหลานสาววัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ค่ะ
อายุเนี่ยยี่สิบเจ็ด ก็จริงแต่ว่าน้องมีอาการดาวน์ซินโดรมฮะอายุสมองของน้องแค่ห้าขวบเท่านั้นเองก็เหมือนเป็นเด็กวัยต่อแตะเท่านั้นเองนะครับคุณผู้ชมแล้วหลานสาวคุณยายที่ป่วยเป็นดาวน์ซินโดรมคนนี้โดนล่อลวงไปข่มขืนในโรงเรียนร้างมีคลิปตอนเกิดเหตุการณ์ด้วยคุณยายก็เลยบอกเหตุการณ์แบบนี้ยอมไม่ได้เอาคลิปมาร้องเรียนกับคุณกันจอมพลังเป็นหลักฐานแจ้งความเอาผิดคนก่อเหตุครับ
ค่ะ